กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมคลิปวันนี้อยู่เกม Call of Duty Mobile และสำหรับหัวข้อของวันนี้ พี่ลิงกับผมก็จะมารีวิวเปิดกระดานร้านค้าใหม่รวมถึงอัปเดตอีเวนต์ต่างๆในช่วงนี้ผมที่เป็นอีเวนท์ที่น่าสนใจเอาล่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราก็มาด้วยกันเลย เหมือนเล่นกับอีเวนต์แรกเลยผมที่หลายคนอาจจะมองข้ามไปแต่บอกเลยว่าแจ่มแมวมากกับอีเวนต์เทศกาล Winter Fest ผมโดยสำหรับอีเวนต์นี้เนี่ยถือว่าดีมากเลยทั้งผู้เล่นเก่าแล้วก็ผู้เล่นใหม่โดยเฉพาะอะไรผมโดยเฉพาะตัวละครที่เขาแจกให้นั่นเองโดยอีเวนต์ตัวนี้หลักก็ง่ายๆผมเพียงแค่เพื่อนๆเก็บสะสมเหรียญตรา Snowflake Token นะผมแลกรับของรางวัลตัวละครระดับ Epic ซึ่งก็จะมีอยู่ 3 ตัวด้วยกัน ตัวแรก กับตัวละครนิโคลายผมอันนี้ถ้าเกิดว่าใครที่เล่นโหมดซอมบี้ในสมัยแรกๆเนี่ยก็น่าจะมีกันครบนะแต่เกิดว่าใครที่มาเล่นในช่วงของ part หลังๆเนี่ย บางทีตัวละครตัวนี้เนี่ยมันก็หาไม่ได้แล้วผมเพราะฉะนั้นอันนี้เขาก็มาแจกครับผมในโหมดของอีเวนต์ตัวนี้ให้สำหรับคนที่เป็นแบบผู้เล่นใหม่ก็แนะนำว่าให้แลกตัวนี้เก็บเอาไว้จะดีที่สุดนะ ตัวถัดมาอันนี้ก็ดูเฉยๆนิดนึงครับผมกับตัวละครแบตเตอรี่แต่อีกตัวหนึ่งที่เป็นตัวเด็ดเลยสำหรับผู้เล่นเก่าผมก็คือ ตัวของ Special Ops 1 ใน skin Black Pit ครับผมสำหรับ skin ตัวนี้หลายคนอาจจะมองว่าเอ้ย Special Ops นี่มันก็เป็นแบบตัวละคร bot กีกี้แบบดูกากๆนะแต่ skin นี้มันพิเศษนะผมก็คือมันเป็น skin โทนสีดำใช่ผม skin โทนสีดำนี่อย่างที่บอกไปว่าถ้าเกิดว่าใครที่เล่นเกมนี้มานานก็รู้ว่าตัวละครไหนที่มันแบบโทนสีดำๆเนี่ยเวลาไปเล่นในบางแผนที่เนี่ยมันจะแอบได้เปรียบนั่นเองนะ โดยสำหรับตัวละคร Special Ops 1เนี่ยผมก็แน่นอนอยู่แล้วผมมันเป็นตัวละครที่แบบคลาสสิกเริ่มต้นนะแต่ว่า skin ของมันเนี่ยมีน้อยมาก เกมเปิดมาแทบจะเรียกได้ว่า4ปีพี่ลิงเพิ่งมี skin แค่2 skin เองครับผมก็คือสีเขียวกับอีกอันหนึ่งครับผมที่แจกปีที่แล้วแต่ตอนนี้เนี่ยก็จะมี skin แถมเพิ่มมาอีก1 skin เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นตัวละครเริ่มต้นที่หลายคนมองข้ามแต่บอกเลยว่า skin เนี่ยแนะนำให้เก็บเอาไว้เลยนะเพราะว่ามันสวยมากแล้วก็ใช้งานได้ดีเลยนะโดยวิธีการได้รับเหรียญนะผมก็ง่ายๆเลยผม login ต่อเนื่องเป็นระยะเวลาผมประมาณ 15-20 วันเหรียญที่เพื่อนๆจะได้เนี่ยก็น่าจะได้ประมาณเกือบๆ 40-50 เหรียญผมแล้วก็ที่เหลือตามเก็บเหรียญรายวันนะผมวันละ3เหรียญมีเวลา21 วันก็ได้ประมาณ60กว่าเหรียญถ้าเกิดว่า confirm ว่าถ้าเกิดว่าใครเป็นสายขยันเนี่ยก็คือแลกได้แน่นอน1ตัวเพราะตัวหนึ่งเนี่ยใช้เพียงแค่80เหรียญถ้าเกิดว่าเก็บแบบดีๆเก็บทุกวันอาจจะแลกได้2ตัวเลยนะ และอีกหนึ่งกิจกรรมที่น่าติดตามครับผมกับอีเวนต์นับถอยหลังข้ามปีอันนี้ก็จะเริ่มเลยผมในช่วงของวันสุดท้ายผมก็คือประมาณวันที่30 31ครับผมของเดือนนี้ก็กำลังจะนับถอยหลังข้ามปีพอดีนะจะมีอีเวนต์นะผมน่าจะแจกนะย้ำก่อนนะผมไม่แน่ใจว่า confirm หรือเปล่าแจกหรือทำ quest เก็บ ตัวละครอเล็กแมสสันนะผมใน skin ที่เป็น Frost เป็นน้ำแข็งน้ำแข็งหน่อยเข้ากับธีมเทศกาลคริสต์มาสรวมถึง skin ของ MSMC Epic อันนี้ก็จะมีแจกตอนช่วงข้ามปีด้วยเหมือนกัน แล้วก็สำหรับเพื่อนๆนะผมที่สงสัยว่าตัวละครไซเลนนะผมมิสติกจะมาวันไหนตามข้อมูลหลุดล่าสุดนะผมสำหรับไซเลนมิสติกที่จะมาควบคู่เดียวกันกับกระดานนะผม BK57 Legend เนี่ย จะปรากฏมาในวันที่ 31นะผมก็คือวันสุดท้ายของปีเลย เรียกได้ว่าใครที่รอกระดานนี้อยู่ผมก็คำนวณเงินให้พร้อมผมมีระยะเวลาอีกประมาณ 1 อาทิตย์กว่ากระดานนี้จะอัปเดตเข้ามาในเกมนะ มาเพราะฉะนั้นเราก็มาเปิด Lucky Draw กันต่อดีกว่าสำหรับ Lucky Draw เซตใหม่นี้ผมก็จะมีเพิ่มมา 2 เซต เซตแรกจะเป็นของปืน Pharo ผมเซตที่ 2 อันนี้ก็จะเป็นตัวละครใหม่เบเกอร์เพิ่มขึ้นมาอีก 1 ตัว ก็ตามธรรมเนียมของเราผมเหมือนเดิม มาดูกันดีกว่าว่าจะเหมาหรือเปล่า <laughs> มาชิ้นแรกเลยผมกับปืน Pharo ก่อน ก็อย่างที่บอกไปว่าปืนนี้อาจจะไม่ใช่ meta นะ แต่ว่าด้วยรูปทรงที่สวยแล้วก็แปลกดีครับผมก็อยากจะเก็บไว้ในคอลเลกชันนิดนึงครับผมก็ราคาเบาๆ ไม่แพงมากจนเกินไปด้วย ครั้งแรกครับผมชิวๆ1 CP ก็ มาเป็นของฟ้าเลยว่ะ ชิ้นที่215 CP ครับผมมาเป็นของเขียวชิ้นที่3 25 มาเป็นระเบิด ชิ้นที่4 45 CP เฮ้ยจุ๊บปุ๊บปุ๊บโอ้โหเป็นกรอบรูปชิ้นที่5 75ผมเป็นปืนเขียวอีกละก็เหมือนเดิมใครครบ5ครั้งไม่ได้ผมมีของวันปลอบใจให้ด้วยเหมือนเดิม ชิ้นที่6ชิ้นที่7ชิ้นที่7สีฟ้าสีฟ้าไว้เอ้ยไม่ฟ้าครับผมมาเป็นอ้าวฟ้าเหรอ <laughs> ขึ้นกระซินแบบอย่างกับม่วง ชิ้นที่8โอ้เรียบร้อยเอาละ ชิ้นที่9ชิ้นที่9อย่าบอกนะว่า ชัวร์แน่นอนนะผมนวมแน่นอนชิ้นที่9นวมไหมนานไงว่าแล้วเดาถูกชิ้นที่10มันต้องเป็นปืนแน่นอนดิงโก้ ชิ้นที่10นั่นไงครับผม <laughs> แล้วก็ตามด้วยชิ้นสุดท้ายผมชิ้นที่11แต่ราคาเปิดก็อย่างที่บอกไปว่ามันเบาๆนะแค่750เองครับผมสำหรับกรณีที่เปิดแบบการันตีเป็นครั้งสุดท้ายนะก็มาแล้วผมกับ skin ปืน Pharo ผมเซตใหม่ epic ที่ดูแบบเป็นสไตล์แบบ โรงงานหน่อยนะแบบเฟี้ยวๆสีชมพูแบบแป๊ดๆสรุปสำหรับกระดาน Pharo นี้ผมถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะเปิดแบบเมาๆต้องใช้ CP อยู่ที่ 2,416 CP ด้วยกัน อันนี้ย้ำก่อนว่าคือดวงเกลือนะถ้าเกิดว่าดวงดีเปิดก่อนออกก่อนก็ยิ่งประหยัด CP มากขึ้น ถ้าเกิดจะเปิดแนะนำว่าเปิดเหมือนเดิมประมาณ 4-5-6 ครั้งเต็มที่พอแล้วสำหรับคนที่แบบ CP แบบจำกัดเผื่อดวงดีออกได้เนี่ยก็ประหยัดไปได้เยอะเลยในส่วน gameplay ของ skin อันนี้นี่ก็จะเป็นแบบ skin สีส้มๆครับผมแบบสวยๆในเรื่องของ scope dot อันนี้ก็เป็นแบบ common พื้นฐานอยู่แล้วผมของปืน Pharo ไม่ได้แตกต่างกันมากเท่าไหร่ในเรื่องของการยิงตุ๊บๆก็เป็น Pharo เลยนะปืนมันก็จะเป็นแบบสไตล์ burst ดีด <laughs> ถ้าเกิดไม่ใช่ระยะประชิดเนี่ยก็ต้องยิงเยอะหน่อยนะในเรื่องของการใช้งานก็ประมาณนี้นะ เรามาใส่ลายกันบ้างลายสีทอง โอ้ ก็ใช้ได้นะลายสีทองสวย แต่ว่า แพลตินัมก็แปลกๆนิดนึง diamond cut ก็โอเคใช้ได้สวยอยู่เพชร โอ้โห เพชรนี่ ทองเว็บวับใช้ได้ใช้ได้ ถ้าใส่ลายเพชรนี่สวย แต่เสียดายที่กิบมันไม่เปลี่ยนตามนะถ้ากิบเปลี่ยนตามด้วยจะสวยขึ้นกว่าเดิมนะ ลาย season นะผม อู้สีม่วงก็สวยเนี่ย สีแดง โอ้โห บอกเลยว่าสีแดงนี่คือโคตรเข้า สีฟ้า เฮ้ย สีฟ้าก็สวยนะปกติปืนที่เข้ากับทีมสีฟ้าหายากนะ ปืนนี้ถือว่าเข้าอยู่ สีนี้ ดูแปลกๆหน่อย โอ้โห สีลาวานี่คือแจ่มสีเขียวแปลกๆหน่อยนะสีฟ้านี่อันนี้ก็สวยนะ เวลาขยับขยับโดนแสงกระทบนี่มันเป็นลุงๆดี เพชรนะผม อันนี้ แปลก อันนี้แปลก สีเขียวนี้ แปลกๆซีซั่น9ซีซั่นก่อนนะผมก็โอ้สีดำดำโทนดำด้านด้านนิดๆก็สวยๆอยู่ แล้วก็ของล่าสุดเป็นน้ำแข็งสีขาวผม อันนี้ก็ถือว่าเป็นแบบ เป็นปืนแบบน้ำแข็งเกาะอะไรประมาณนี้นะ ถัดมากับอีกหนึ่ง lucky box ที่เราต้องการตัวละครเบเกอร์ สายสะสมตัวละครก็อยากจะเก็บอยู่แล้วแหละให้มันครบซีรีส์ครับผม มาเปิดกันเลยดีกว่า ครั้งแรกเหมือนเดิมครับผม มีคูปองม่วงเปิด1 CP ได้นะ ไปคูสีเขียว แต่อันนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าของเยอะนิดนึง <laughs> อาจจะต้องเปิดเยอะหน่อยเฮ้ยแต่ว่าอย่าบอกนะว่า โอ้โห ชิ้นแรกมาเป็นให้ตกใจเล่นนะ epic แต่ว่า ไม่ใช่ไง นี่ไง เป็นโอเดนแทนนะผม ก็อย่างที่ลิงบอกเสมอสำหรับการเปิดกระดานอยู่ที่ดวงจริงนะ ถ้าเกิดว่าดวงดีเนี่ยคือ epic มันก็ออกเร็วนะ ถ้าดวงไม่ดีมันก็แบบอาจจะออกช้าเลย แต่อย่างที่บอกว่าราคามันเบาๆแหละ มันพอจับต้องได้นะสำหรับคนที่แบบอยากจะเปิดแบบลุ้นๆดวงนิดหน่อยก็เปิดเล่นได้นิดหน่อยโอ้โหแต่ว่าเขียวล้วนเลยว่ะ เขียว3เลยนะ <laughs> ยาวไปโอ้โหระเบิด สติ๊กเกอร์ สีแรสีฟ้าเอายาวไปดีกว่าไหลๆไหลๆโอ้สีเขียวอีกแล้วเขียวเลย2ชิ้นเองนะ เขียวอีกแล้วอีกอันนึงเขียวกระเป๋าอีกรอบไหมไม่ใช่ผมเป็นสีฟ้าว่ะ แล้วยังไงเฮ้ยโอ้โหนั่นไง <laughs> epic มาผมแต่มันไม่ออกตัวละครโอ้โหแล้วเหลือ epic ช่องเดียวดิจังหวะเนี้ย ฮึบยังไงโอ้ยังคงเป็นเขียว3ชิ้นสุดท้าย สีฟ้าชัวร์ปืนไหมเฮ้ยปุ๊บนั่นไงปืน MW11 จริงด้วยอันต่อไปนี่ก็ น่าจะตัวแฟตโดนนั่นไงใช้แฟตด้วยแล้วก็ครั้งสุดท้าย ครั้งที่15ผมก็มาเป็นตัวละครนะก็อย่างที่บอกเสมอว่าใครอยากจะเปิดพวกนี้ วัดดวงกันได้ครับผมราคาไม่แรงมากนะยังเบาๆอยู่อันนี้เนี่ยก็แบบอยากจะหลุดมาจาก Last of Us <laughs> คือสไตล์แบบ Survival เอาตัวรอดซอมบี้จัดๆเลยนะสำหรับ skin ตัวละครตัวนี้นะคือดูผมดูด้านหน้าก็รู้แบบเลือดสาดติดหน้าน่ะเข้ากับบรรยากาศดี สรุปสำหรับเปิดกระดานนี้ผมสำหรับคนที่ดวงเกลือเหมือนพี่ลิงอีกแล้ว ผมก็จะเสียราคาอยู่ที่ 2,467 cp ในกรณีที่เหมาครบทุกช่องทั้ง 15 ช่องนั่นเอง แต่ก็อย่างน้อยๆเขาก็มีของแถมให้ผม <laughs> อย่างนิดอย่างละหน่อยนะที่เป็นของ Epic ก็ถือว่าไม่แย่ผมในราคาเบาๆสำหรับตัวละคร 2,000 กว่า CP นะ และก็เข้าประมาณนี้ผมสำหรับการรีวิว skin ปืน Pharo อันใหม่ และก็ตัวละครที่ยังกระหลุดมาจากเกม The Last of Us <laughs> ใครชอบ The Last of Us ผมก็อันนี้ถือว่าเข้าทีมอย่างที่บอกไปตั้งแต่ตอนช่วงต้นนะ และเพื่อนๆนะผมคิดเห็นยังไงบ้างครับผมเกี่ยวกับอีเวนต์แจกในคราวนี้รวมถึงการอัปเดตอื่นๆ ก็สามารถเข้ามาพูดคุยกันได้ที่ใต้ description นั่นเองนะ และก่อนจากกันไป ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปดีแบบนี้มีสาระความรู้แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ติดตามกันได้นะครับผมทางช่อง YouTube แล้วก็แฟนเพจ Facebook นะ แล้วสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณเพื่อนทุกคนที่เข้าชมผมก็ไปแล้ว ปิ๊บปิ๊บ